ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับกับไกด์ดวงเด่นรายสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ครับมีเรื่องอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตอนท้ายก็จะมีเรื่องของเลขมงคลสีมงคลครับแล้วก็ฮวงจุ้ยโชคลาภครับของสัปดาห์นี้นะครับเราจะมายกยอดฮวงจุ้ยโชคลาภนะครับมาอยู่ในคลิปนี้นะครับมาฮะเรื่องแรกเด่นมากครับคือการงานนะฮะใครที่แบบงานติดติดขัดขัดหรือมีปัญหานะครับหรือว่ามีอะไรที่แบบอึดอัดใจไม่สบายกายใจนะครับ วันหรือว่าสัปดาห์นี้จะค่อยๆคลี่คลายนะครับมีทางแก้ทางออกเป็นสัปดาห์ที่งานคาดหวังได้นะครับมีโอกาสจะได้เริ่มต้นหรือโปรเจกต์หรือว่างานอะไรที่ทำแล้วประสบความสำเร็จดีนะครับคือมันเริ่มฟื้นตัวนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายสัปดาห์นะครับยิ่งดีใหญ่เลยนะฮะถ้าเทียบต้นสัปดาห์กับปลายสัปดาห์ยกตัวอย่างครับบวกวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยครับโอเคนะครับคาดหวังเรื่องงานแล้วก็มีข่าวดีๆนะครับแล้วก็มีคนช่วยเหลือนะฮะเพราะฉะนั้นงานสัปดาห์นี้ดีกว่าช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับอะไรที่ติดขัดอะไรที่ไม่สบายกายใจหรือว่าคนจะเร่งสปีดงานนะครับก็จะประสบความสำเร็จนะฮะ เรื่องที่2ครับที่โดดเด่นนะครับอันนี้เด่นมากคือเงินเลยนะฮะ ในช่วงสัปดาห์นี้ครับดาวการเงินนะโอ้โหไหลกระจายนะครับฉะนั้นให้เตือนให้ระวังนะครับสัปดาห์นี้ มันมีอะไรที่แบบไม่ค่อยชอบมาพากลยกตัวอย่างเช่นเรื่องของรายจ่ายที่ปุบปับฉับพลันนะครับเนี่ยสัปดาห์นี้คุณจะเจอรายจ่ายที่คาดไม่ถึงนะครับอันนี้เรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะเตรียมการป้องกันแก้ไขแล้วก็คอยจัดการคอยดูแลแล้วก็คอยเรียกว่าวางแผนนะครับสัปดาห์นี้รายจ่ายปุ๊บปั๊บฉับพลันรายจ่ายที่คาดไม่ถึงนะฮะเข้ามาคือรายจ่ายปกติ เราก็จ่ายอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันมีอะไรที่นอกเหนือจากกฎเกณฑ์ที่เราคาดการไว้นะฮะ ข้อที่3ครับในเรื่องที่โดดเด่นนะครับประจำสัปดาห์นี้ที่ต้องพบแล้วก็ต้องเจอแบบชัวร์ๆนะครับคือคนนะฮะปัญหาสัปดาห์นี้คือคนครับคนกลั่นแกล้งรังแกเข้าใจผิดใส่ร้ายใส่ความนะครับคือไม่ใช่แบบเจอทุกเรื่องนะฮะแต่ว่าเจอเรื่องประมาณแบบนี้นะครับหรือว่าทำงานแบบหลุดตกหล่นนะฮะผิดพลาดเนี่ยหรือว่าทำงานที่แบบไม่ค่อยมีสมาธินะครับเลยเราก็ต้องเหนื่อยนะกับคนเหล่านี้พอสมควรนะครับฉะนั้นก็เตือนไว้ว่าระมัดระวังนะฮะเรื่องของการงานแล้วก็คนนะครับเป็นพิเศษนะแต่ข้อดีนะครับก็อย่างที่ว่านะครับงานวุ่นวายเลยอะไรก็ตามแต่ประสิทธิภาพการทำงานค่อนข้างน่าพอใจนะครับก็ไม่ต้องกลัวเยอะเกินนักแต่รำคาญคนนะฮะสัปดาห์นี้อู้อะไรกันไม่รู้นะฮะน่าวุ่นวายมากนะฮะถ้าคุยระวังคุยแล้วเข้าใจไม่ตรงกันนะครับพยายาม การสื่อสารระวังความผิดพลาดเป็นพิเศษนะฮะ เรื่องต่อมาครับที่เด่นๆเป็นพิเศษนะฮะคือเรื่องความรักนะครับสัปดาห์นี้ ความรักดีนะฮะ ใครที่แบบอึดอัดใจไม่ค่อยสบายกายใจนะครับมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาโอ้สัปดาห์นี้ โล่งโปร่งใจขึ้นเยอะนะครับมีโอกาสจะที่ทะเลาะนะฮะก็กลับมาคืนดีหรืออย่างน้อยก็คุยแล้วมันก็สบายใจขึ้นนะครับแต่มีเหตุผลข้อนึงนะครับในช่วงนี้ที่เด่นมากคือเวลาที่มีให้กันน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เด่นมากมันจะทำให้ใครสักคนหนึ่งนะครับที่ ประเภทแบบชอบตัวติดกันนะฮะหรือว่าอยากจะต้องไปไหนไปกันนะฮะแล้วก็มีอะไรต้องคุยหรือว่าต้องใกล้ชิดกันนะครับสัปดาห์นี้จะไม่เป็นแบบนั้นถ้า ใครที่แบบอารมณ์มันต้องแบบไปไหนไปกันเนี่ยคุณจะเครียดนะครับแต่ถ้าใครโอ้สบายๆจริงๆแล้วคนราศีไม่ใช่คนราศีคนเกิดวันอาทิตย์นะครับเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบนะครับต้องแบบตัวติดกันอะไรมากเกินนะฮะต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวสูงนะครับจริงๆคู่ครองคนรักคุณก็ต้องเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างนะฮะจะสบายใจกว่าที่จะไปไหนไปกันตลอดเวลานะครับแต่คนเกิดบางวันเขาต้องแหมตัวเป็นปลาท่องโกนะฮะแล้วจะมีความสุขที่สุดประมาณนี้นะฮะแต่อาจดูคนเกิดวันอาทิตย์ไม่ครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ มีเวลาให้กันน้อยลงนะครับจะได้รู้ไว้ล่วงหน้านะฮะสิ่งที่จะเจออีกเรื่องครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เดินทางตลอดเวลาหรือว่าต้องพบปะผู้คนมาตลอดเวลานะครับคุณจะต้องเจอคุยงานคนใช้ไว้วานให้ทำอะไรเพิ่มเติมคือมันจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นกันให้กับคนพอสมควรแล้วก็เรื่องของการเดินทางด้วยนะครับเขาว่าเดินทางในนี้มันไม่ใช่เดินทางอย่างเดียวบางทีอาจจะมีคนมาหาเรานะครับหรือว่าต้องใช้โซเชียลมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ต่อมาครับเรื่องเด่นๆนะใครที่ป่วยไข้ไม่สบายอยู่จะค่อยๆเริ่มฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นนะครับอันนี้ข้อน่าสนใจนะครับและนะครับถ้ามีความเดือดร้อนสิ่งใดครับจะมีคนช่วยนะครับอาจจะเป็นผู้ใหญ่นะครับหัวหน้าผู้บัญชาครับเป็นช่วงดวงผู้ใหญ่เสริมนะครับหรือว่าช่วยเหลือนะครับให้การปรึกษาก็ได้ครับหรือว่าถ้ามีความเดือดร้อนคุณปรึกษาหารือกับผู้ใหญ่คนที่คุณรักเคารพและศรัทธานะครับอันนี้จะดีพิเศษนะครับเรื่องเด่นๆครับเรื่องต่อมาฮะเป็นสัปดาห์ที่ ช่วงนี้เซนส์แรงนะฮะความรู้สึกแม่นยำนะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรา รู้สึกแบบคาดการณ์สถานการณ์แม่นยำนะครับทายนิสัยใจคอแม่นรู้ว่าใครดีหรือว่าใครที่ไม่ดีนะครับแล้วเราจะตาสว่างเราจะได้รู้เราจะเห็นเราจะได้ยินใครที่อยู่รอบข้างนะครับเอาเรื่องสำคัญสำคัญนะครับของใครบางคนมาบอกนะฮะอาจจะมีคนในที่ทำงานหรือคนสำคัญสำคัญของเรานะครับนี่คือเรื่องที่คุณต้องเจอสัปดาห์นี้ชัวร์ๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็ เตรียมรับมือนะครับแล้วก็จะป้องกันแก้ไขหรือว่าจะหาวิธีที่จะแก้เกมนะครับให้เรื่องร้ายหรือเรื่องแย่ๆมันฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นยังไงครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับเลขมงคลครับ639ครับเลขที่เป็นถูกโฉลกคือเลข1สีถูกโฉลกครับมีสีแดงชมพูฟ้าเขียวสีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีดำนะฮะแล้วก็วันที่ดีครับมีวันอาทิตย์แล้วก็วันพฤหัสวันที่ติดขัดคือวัน ศุกร์นะครับและฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้ฮะ clear and clean ครับห้องนอนนะฮะ เคลียร์ห้องนอนนะครับสัปดาห์นี้ให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดอะไรที่ไม่ใช้ออกไปเอาแสงแดดเข้ามาเพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็เรียกว่าไล่สิ่งที่ไม่ดีออกไปด้วยนะครับเติมสิ่งดีๆเข้ามาครับวันสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เรื่องของฮวงจุ้ยสำคัญนะครับห้องนอนต้องเคลียร์ให้ clean นะฮะเดี๋ยวเรื่องดีๆมันจะวิ่งเข้ามาให้เราชื่นใจนะครับโอเคฮะไปเลยครับขอให้โชคดีมีความสุขนะครับเป็นกำลังใจทุกท่านนะฮะสวัสดีครับ